สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เราก็มาอยู่ที่ WarZ Serve กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง Electron สามสิบ กล่อง ว่าเราจะได้ของแรอะไรบ้าง และอะไรวะ Weapon Tech Box ก็คือเป็นกล่องสุ่มจากเซต ที อี เอ็กซ์ หรือเซต Tech นะครับ ก็มีคาตาน่าที่คาตาน่าแท็ก สามสิบเปอร์เซ็นต์ shotgun เอ ดับเบิลยู แล้วก็นี่ครับไฮไลท์ครับ QLB จะมีเสี่ยงเอ้ยอัตรา drop แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาเปิดนี่กันก่อน อันนี้เก็บไว้เป็นไฮไลท์ มาเลยครับ กล่องแรก นี่ครับ บาเลต้า แรง สามสิบสาม ความเร็วกระจาย มีบอกบังคับเซิร์ฟนี้รายละเอียดของปืนเซิร์ฟที่สอง เอ้ย คันที่สอง มาแล้วครับ คิด มาดูครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง เปิดยาวๆเลยครับโอ้โห และแล้วก็หมดครับ มีคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กระบอก shotgun ลูกซอง มี หนึ่ง สอง สาม ส่วน เอ ดับเบิลยู ครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็กีตาร์ ห้า แล้วก็ที่เหลือเป็นบาเลต้าหมดเลยเดี๋ยวผมขอเอาของไปเก็บไว้ที่คลังก่อนนะครับ <coughs> ก็เซิร์ฟนี้ก็ทำการเปิดมาแล้วก็ร่วมๆเดือนแล้วครับ ถามว่าน่าเล่นไหม น่าเล่นแน่นอนครับ เพราะว่าแอดมินดูแลตลอด แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ส่วนลิงก์ลิงก์กลุ่มและลิงก์ดาวน์โหลดนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ล่างคลิปนี้ครับ ก็อยากให้ทุกๆคนนั้นเข้ามาเล่นกัน มา แล้วคราวนี้ก็มาดูกัน ว่าจุดลูกบอลของเราจะได้ QLB หรือเปล่า ถ้าได้มานี่สุดยอดครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย มาดูกันครับ โอ้ shotgun ครับคือผมมีแล้วไง โอ้ shotgun อีกแล้วครับ กูไม่อยากได้ <laughs> สักอันหนึ่ง QLB เย็ด เค เอ ดับเบิลยู ไม่ได้ QLB ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้ เอ ดับเบิลยู มา ความแรงก็ ถือว่า ยังไงล่ะ ถ้าเทียบกับเซิร์ฟนี้นะ ปืนนี้รอง top จาก QLB แล้วครับ เอ ดับเบิลยู แรง สองร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นตัวรอง top เหมือนกัน ครับผม โอเคครับ แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดดาวน์โหลดเซิร์ฟ warz มาเล่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ